สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่รายการ
Toytopia Playbox ค่ะ
เย้นะครับผมและในวันนี้เราก็จะไม่ได้มารีวิวหรอ
ใช่ เราจะมานั่งเฉยๆนั่งสมาธิให้ทุกคนดูชีวิตของเรานะคะ
เราจะมานั่งเฉยๆโอเค
ว่ามันเป็นไปยังไงบ้าง
ใช่เหรอ
ทุกคนก็คือไปได้เลย
นะครับผมโอเคไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
นะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็จะมารีวิวอีกเช่นเคยแต่เราจะมารีวิวเพราะด้วยความที่คน พิธีกรนะเราสองคนเนี่ยคือตื่นเต้นกับตัวอย่างใหม่มาก
อ่ะ ใช่ เพราะว่าเขาเพิ่งปล่อยตัวอย่างออกมาได้ไม่นานเท่าไหร่
ใช่นั่นก็คือทอภาค4นะครับผมวันนี้เราก็จะมา
มี 4ภาคแล้ว
ใช่มีกี่ภาคแล้ว
ใช่ เราจะมา unbox นะคะ ทอ
เทพเจ้าสายฟ้า
แต่ไม่ได้ในภาค4นะคะ
นะครับผม เราจะย้อนกลับไปที่ Endgame กัน
<laughs> ใช่เป็นช่วงที่
นะครับผม
ทอเนี่ยอยู่ในสภาพที่
พี่ถังเบียร์
ผมยาว
หุ่นเซ็กซี่ หุ่นเซ็กซี่ผมสวยสวยเก๋
แต่เป็นอะไรที่เราชอบอ่ะเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เป็นภาพจำแล้วเป็นภาพที่เราแบบโอ้ยชอบมากเลยไม่รู้ทุกคนชอบเหมือนกันหรือเปล่า
อ๋อน่ารักเหรอ
น่ารักผู้ชายแบบนี้น่ารักมีเสน่ห์
แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
โอเค นะครับผมโอเคนะเดี๋ยวเราจะมาขึ้นตัวอย่างสักเล็กๆน้อยๆนะครับผมไม่เต็มนะครับผมให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมว่ามันน่าตื่นเต้นขนาดไหน
เออ ใช่ ค่ะ ใช่
ไปดูกันเลย
The old ex-girlfriend.
What's it been, like 3, 4 years? <laughs>
8 years, 7 months, and 6 days, give or take.
Am I sensing feelings?
โอเคก่อนหน้าที่เราจะไปเปิดตัวกันนะครับผมฝากกดไลค์
อ่ะ
กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆและไม่มีสาระแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะชีวิตเราอย่าไปหาสาระเยอะค่ะเราต้องหาอะไรที่ไร้สาระบ้าง
นะครับผมอย่างเช่นเราสองคน
ใช่ถูกต้องไม่เถียงนะคะเราต้องรู้ตัวเราสวยเราก็บอกเราสวยเราไร้สาระก็บอกไร้สาระก็เลยกลายเป็นคนสวยด้วยตลกด้วย
โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการอัญเชิญเทพเจ้าสายฟ้ากันนะครับ
ไปเลย
นี่มาแล้ว
อ๋อมาแล้วเหรอคะ
ส่งตรงมาจากสะพานไบฟอสเลย
ดูกำลังงงอยู่ว่ามันร่วงลงมาตอนไหนทำไมมันโผล่ลงมาตรงนี้เลย
โอ้ล่วงทะลุเพดานบะหลังคามาเลยเนี่ยนะครับผม
unbox กันเลย
ซึ่งอันนี้เนี่ยคือ Nendoroid Thor
อ่ะจากกู๊ดสมาย
ภาค Endgame นะครับผมจาก Good Smile Company นั่นเอง โดยที่ปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็น เวอร์ชันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นงานของ X Attack Action
อืม
ของ Beast Kingdom เนาะแต่วันนี้เราจะมารีวิวของ
ใช่
Nendoroid Good Smile กัน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากกว่านั้นคืออันเนี้ย มันเป็นเวอร์ชัน Deluxe ด้วยนะครับผมเป็น Exclusive มาก
คำว่าเวอร์ชัน Deluxe Exclusive อะคือมันแตกต่างจากปกติยังไงอะ
ด้วยความที่มันมีความพิเศษนะครับผมไม่ว่ามันอาจจะมีแบบ มี part เสริมมาเพิ่มหรือมีต่างๆที่แบบในเวอร์ชันปกติเนี่ยมันไม่มี
อ
มันก็จะอยู่ในกล่องนี้เลยนะครับผมอย่างอันเนี้ยตั้งแต่หน้ากล่องเลยเนี่ย
ืม
Exclusive ขนาดไหนนะครับผมเลี่ยมทองมาเลย
อ๋อ
นะครับผมแล้วก็อันนี้เนี่ยคือเขาจะมีเป็นหน้าของทอตอนผอมหน้าผมสั้นๆเนี่ยมาให้ด้วย
อ่าหล่อๆเลย
นะครับผม
ก็คือเราทำหน้ากล่องมาจากทองคำแท้นะคะคุณผู้ชมถ้าซื้อสามารถขูดไปขายได้
ขูดเลยเหรอ
เออมันต้องขูด
โอ้ยิ่งทองแพงอยู่ด้วยนะช่วงนี้
แต่มันน่าสนใจมากให้ดูข้างหลัง
ใช่ อันเนี้ยคือมันมีเยอะมากเลยนะ แล้วก็มีหน้าเปลี่ยนเนี่ย3หน้านะครับ
ใช่ แต่เราอ่ะเป็นคนความรู้สึกเราอ่ะเราชอบเขาตอนผมยาวแบบตอนสภาพแบบว่าไม่ค่อยดีอ่ะ
พี่ถังเบียร์
เออแล้วแบบพอมาอยู่ในรูปนี้มันแบบเป็นอะไรที่น่าเก็บสะสม
โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะครับผมอันนี้นอกเรื่องไปเยอะแล้ว
ไป ได้
นะ
แทมพะละแลมแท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 ม
โอ้ยอันนี้ดีนะ เขามีมาให้2อันเลยนะครับผม
สองส่วนเลยก็คือตัวที่เอาไว้ตั้งโชว์ตรงนี้เป็นฐานนะคะ
ใช่ ซึ่งฐานมีแบบ
แล้วก็เป็นตัวละคร
ฐานธรรมดากับฐานแบบที่มันเป็นเหมือนไดโอรามากึ่งไดโอรามาเลยนะ
คืออะไรอ่ะ
ไดโอรามานะครับผมมันเป็นฉากจำลอง
อันนี้ชุดสีดำ เขาใส่สีดำเหรอพี่อากิ
จริงๆแล้วเนี่ยชุดเนี้ย มันเหมือนจะเป็นชุดของตั้งแต่เวอร์ชั่นของ Infinity Wars นะที่เราเห็นแบบ
อืม
ตอนที่กัปตันกับสมรภูมิวากันดาเนี่ยโอ้โหสู้กันนัวเนียแล้วจู่ๆแบบสะพานไบฟรอสตุ้มลงมาเนี่ยเห็นทอมา
อ๋อ
นะครับผมก็น่าจะเป็นชุดนี้เนี่ยแหละ
หล่อมาก
นะครับผมแล้วก็ ผมสั้นอย่างเงี้ยคือในเวอร์ชั่นของ Thor Infinity War แน่นอน
อ๋อนี่พอมีลมพัดเนี่ยข้าง
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนพี่ทอผอมอันนี้ให้มาเป็นพี่ทอ
พี่ทออวบอวบเออน่ารัก
ตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ยกันนะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะ มา
มา
A few moments later.
ก็จะเป็นพี่ท้อ
น่ารัก
เวอร์ชันตุ้ยนุ้ยนะที่แบบมาครบเครื่องนะครับ
อันนี้คือทอแบบปกตินะคะทุกคน ทุกคนสามารถเอาไปประกอบตามแบบที่ชื่นชอบได้
ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำในรูปแบบที่น้องบีมชื่นชอบเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยน พี่ท้อ ตุ้ยนุ้ยที่ผมยาวเป็น
ทอ อ่ะเป็นผมสั้นอ้วนๆเขามีเพลงด้วยนะเคยฟังเปล่า
เพลงไหน
ทอ ทอยังคิดถึงฉันไหม เมื่อสองเราครั้งหนึ่ง กัน
นะเรียบร้อย
น่ารัก อันนี้คือไม่มีในหนังนะคะ
ไม่มีในหนังอันนี้คือเป็นความคิดสร้างสรรค์สุดบรรเจิดที่ไม่มีใครคิดว่าจะทำในโลกนี้ยกเว้นน้องบีม
ใช่ ส่งเสริม ที่คนปกติ <laughs> ที่คนปกติเขาไม่ทำกัน
นะครับ ซึ่งน้องบีมก็ไม่ได้ปกติอยู่แล้ว
ใช่
สำหรับวันนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าโอเคเลยนะครับผมสำหรับตัว Nendoroid Good Smile Deluxe ของ Thor Endgame นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาที่เปลี่ยนได้นะครับมี part effect แม้กระทั่งหุ่นก็ยังเปลี่ยนได้ต่างหาก นะดีมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะทุกคน แล้วก็ตัวฐานของเขาก็มาให้เราทั้งสองแบบนะคะ
ใช
อยู่ที่ว่าเราอ่ะจะเลือกวางแล้วก็ตกแต่งแบบไหนสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้เลยว่าจะเป็นทอตาม
่
comic ทอตามภาพยนตร์หรือว่าเป็นทอนะคะตามแบบที่เราชอบได้หมดเลย
นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมมากี่แล้ว
พิมพัฒน์ค่ะ
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ